มันได้ได้ยังไงปลาทู สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับ วันนี้ทางผมเองก็จะพาท่านผู้ชมมาตามล่า ปลานิลไซส์โลกัน นะครับสำหรับวันนี้นะก่อนอื่นที่จะไปซุ่มยิงปลากันนะครับวันนี้จะมา ตอบคำถามนะครับของ น้องๆนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ก็น้องเขาได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า คนที่ถนัดมือซ้ายนะครับคนที่ถนัดมือซ้ายเนี่ย ถ้า เราเปลี่ยนข้างมาจับมือขวาเนี่ยเราต้องหลับตาข้างไหนนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราจับซ้ายอย่างนี้นะครับ มันจะหลับตาขวาใช่ไหมครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน มาจับ ฝั่งขวานะครับ ต้องหลับตาข้างไหนนะครับ ถ้าผม ไม่เข้าใจผิดในคำถามนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ว่า มาจับฝั่งขวาเนี่ยต้องหลับตาข้างไหนนะครับ ก็ถ้าเราเปลี่ยนมาจับฝั่งขวานะครับฝั่งที่ น้องไม่ถนัดเนี่ย ก็ต้อง หลับตาฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่า เวลาเล็งเนี่ยถ้าเราหลับตาฝั่งขวาเนี่ย สายตาเราจะเล็งตามร่องอหน้าไม้ใช่ไหมครับถ้าเราไปหลับตาขวาเนี่ยไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหลับตาฝั่งซ้ายนะครับเล็งให้ตรงแล้วก็หลับตาฝั่งซ้ายนะครับ หลับตาฝั่งซ้ายแล้วเล็งด้วยตาขวานะ แบบนี้นะครับ มันถึงจะโดนนะครับก็ น่าจะเข้าใจนะครับง่ายๆนะครับหลักง่ายๆก็คือ พันท้ายนะครับ พันท้าย แนบกับแก้มฝั่งไหนนะครับ ให้หลับตา ฝั่งตรงข้ามนะครับแค่นั้นเองหลักง่ายๆนะครับถ้าเราถนัดซ้าย เราถนัดซ้าย พันท้ายเราแนบซ้ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งขวาเราก็หลับตาฝั่งขวาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรา ถนัดซ้ายแล้วมาจับฝั่งขวานะครับมาจับฝั่งขวานะ มาจับฝั่งขวาแบบนี้เราต้องหลับตาซ้ายนะครับเล็งด้วยตาขวานะครับ โอเคนะครับก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่ คนเรานะครับถนัดซ้ายถนัดขวาไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคำถามนะครับในคลิปนี้นะครับก็ตอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปซุ่มปลาแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วไปลุ้นกันครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงไปครับ เต็มเต็มครับ โอ้โดนละ โดนเต็มเต็ม โอ้น่าจะไซส์ ไซส์ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม น่าจะหลักโลนะ มาละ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  ผมว่าผมลงดีกว่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกลัวมันไอ้ กลัวมันหลุดอะนะ ลงดีกว่าครับแน่นอนกว่า ปล่อยนั่นแหละ โน่นเลยครับ ดิ้น ในพงหญ้าละ ลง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 ดีกว่าชัวร์กว่า ไปครับท่านผู้ชม ปุย ดูดิ มันยังไง มันติดอะไร โอ้ยพงหญ้าอย่างหนา เอ้ย อะไรครับดิ้นอยู่นี่แหละ เจอตัวแล้ว โอ้ย โถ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  อุ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ยปลาทูครับ มันได้ได้ยังไงปลาทู <laughs> มันมีอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม เนี่ย โอ้ยมันโดนสองตัวนี่เอง โอ้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้โหดูครับ นี่เลย โอ้ Amazing ครับ โอ้ยไม่เคยได้ไอ ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ได้ทีละสองเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตั้งแต่ผมยิงปลามานะครับ ก็มีแต่ประมาณไซส์เจ็ดแปดขีดนี่แหละนะครับที่เคยได้ทีละสองตัวนะ คราวนี้คือตัว นี่ครับดูครับ โอ้ยตัวหนึ่ง แต่ละตัวคือโลขึ้นทั้งนั้นเลยครับ ดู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  โอ้โหยิ่งตัว นี่ ตัวนี้ยิ่งใหญ่ โอ้โห ดูครับ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เนี่ยครับดู สองตัว โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โหตัวนี้ก็โลกว่าโลกว่าแน่นอนครับตัวนี้น่าจะประมาณ โล น่าจะโล เกือบสองโลได้นะครับตัวนี้นะดูครับมือ โอ้โห มือนี่คือ มือผมนี่คือเท่ากับหัวปลาตัวนี้เลยนะ โอ้โหดูตัวมันครับ โอ้โห สุดยอด ไปครับขึ้นบกกัน โอ้ Amazing Amazing ผมก็ไม่เคยได้นะครับโอ้ยตื่นเต้นมาก โอ้ โอ้ยคุ้ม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  ไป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 ขึ้นบกกันครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ นัดเดียวสองตัวนะ ตัวไซส์โลกว่าทั้งนั้นเลยครับตัวนี้น่าจะ ถ้าไม่สองโลก็เกือบสองโลนะครับตัวนี้นะน่าจะอยู่ที่ประมาณโลแปดโลเก้านี่แหละตัวทางขวาทางขวามือผมนี่นะครับอันนี้หมานหมานหมานครับ ไปครับ ลุยกันต่อ สุดยอดครับ ก็ยิงตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม แล้วก็ปล่อยให้มันดึงไปไง ดึงไปมันไม่ไปตรงกลางครับมันวกกลับมา เข้าไอ้พงหญ้าเนี่ยโอ้ ติดแน่นเลยคราวนี้ โอ้ ไปครับลงไปข้างล่างกัน ลุยน้ำไปสิ โอ้ยไม่รู้ว่าจะลึกแค่ไหนนะครับ โอ้โหลึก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  โอ้โหถึงอกเลย อกเต็มเต็ม เอ้ย โดมันเข้ายังไงเนี่ยโอ้ย โน่นแหละมามาจากตรงกลางโน่นนะครับ ปล่อยเชือกไงปล่อยเชือกปุ๊บมัน พาเข้าพงหญ้าเลยเรียบร้อย ติดแงก ไหนว่าปลา เดี๋ยวไม่ได้ตัวก่อนเงย ไอ้ไอ้ ไอ้ นี่แหละท่านผู้ชม ไซส์โลกว่านิดๆนะมั้งนี่ ประมาณโลหนึ่งนี่มั้ง <laughs> ถือว่าใช้สวยนะครับใช้ได้ใช้ได้ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เฮ้ยนึกว่าตัวเล็กอยู่ในน้ำตัวไม่ใหญ่นะครับในน้ำนะ แต่พอออกมานั่นคือ ไซส์ใหญ่ใช้ได้เลยครับ อ่ะถือว่าคุ้ม เปียกไม่เป็นไร ได้ลูกดอกคืนได้ปลาก็ถือว่าโอเคครับ เฮ้ย มานปะน้องห้องปะปี้ถ้าจะให้ดีห้องมาถึงปี้ถึงน้องนี่ท่านผู้ชม เรียบร้อยสแมนแตน โอเคครับสายอ่า พีก็เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวไปม้วนที่บนบกเอา ไปกลับกัน อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะเพราะว่า บ่ายโมงแล้วครับ ผมไม่ได้ห่อโคงห่อข้าวอะไรมาเลยนะครับมาแค่ครึ่งวันวันนี้นะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับสำหรับครึ่งวันวันนี้ เดี๋ยวเรามาดู ยอดปลาทั้งหมดกันว่า ผมได้กี่ตัวนะ ผมจะเทเลยนะครับ เทตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ แว่นตุงแว่นตาก็ เอาไว้นี่ก่อน อ่าท่านผู้ชมเอ้ยมาดูใกล้ๆกันว่าวันนี้โคตรปลาขนาดไหน ดู โอ้โห ดูครับ สุดยอดสุดยอดสำหรับวันนี้ โอ้ยวันนี้วันหนึ่งเว้ย วันนี้คือหมานเป็นพิเศษครับวันนี้ ใช้เวลาแค่ครึ่งวัน อ่ะ โอเคครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไรวันนี้ตัวผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดครับสำหรับวันนี้หมานๆ